แต่ถ้าขับที่แบบนั้นแต่
อัน
ที่แกรถเขาเปียกอ่ะ
ขยายพันธุ์งัวหลายหรือบ่
มีสองตัว
เจ้
จ้า
ขี่รถเขาดีกว่าแมนเน่นเน่นเน่น
มีพันธุ์แล้วคือบอกให้เลี้ยงหลายๆ
เก็บขี่เลย เลยเก็บ
ง้ออยู่ไสล่ะ
ถ้ามันได้ขาย
ง้ออยู่ไสล่ะเย
ฮะ
เราบ่ได้ขายหรอกมีแต่เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราบ่เคยขายได้เงินดอก
เอา
ข้อยเห็นผู้เดียวนี่ล่ะ ต้นพริกหยวกบ่ติเยนี่
อืม
โอ้เจ้านายกล้าบ่
แม่น
โอ้
โอ้ยโอ้ยห้างแล้วห้องมีย่ายห้างแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโฮมข่อย
โอ้ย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 ลากฮอดดอกไม้พ่อใหญ่ดมสวยเบิดบาทนี่ฮุกไว้แหม่
อืม
ผมผู้ใดล่ะ
ตายบาทนี่เฮ็ดจังได
โฮมยายนี่ล่ะ โฮมผู้ใดล่ะ
ต้าหยังอะ
ป้าก็สูงเถอะ
หึ
มันเป็นดอกสุปีบ่นี่
มันเป็นดอกห่างๆไหมมันบ่ดอกอันขาวอัน
ของอีแม่อยู่ไหน
มันบ่ดกคืออันนั้นไหมจ้าคือดอกอันจำปีขาวแหม
อืม โอ้พามาชม ครอบครัวตัวอย่างมึงดูเพิ่นอนุบาลเป็ดน้อย
บักบักข่อยแม่ละยิ้ม
มึงดูนี่แหมเฮียนเพิ่นกระทัดรัดดีดี อันนี้เพิ่นปลูกปลาดุกโอ้เพิ่นเลี้ยงปลาดุก เพิ่นเลี้ยงปลาดุกพอได้กิน แต่ว่าคือสิบ่ขายติ ขอซื้อเพิ่นก็บ่ขายมันก็ยิงเถอะ
โอเคบัก
เพิ่นเอาไว้กินแหม โอ้ยครอบครัวเพิ่นกระทัดรัดดีเนาะ
อันนี้ก็หลานน้อยกินบ่ทัน เลี้ยงใหญ่นำก็บ่ทัน
นี่แหม เอาหัวอาหารกับหยังก็ใหญ่กับข้าว
อัน
กับข้าว
มื้อมื้อมื้อแลงเราก็เอาข้าวเย็นให้มันกินปั้นสองปั้นก็พอ
กับข้าวนึ่ง
กล้วยสุกมันก็กินแหบกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม เนาะ
กิน
เฮาเฮาเฮาก็
ถิ่มลงเทื่อละหน่วยสองหน่วยก็เบิด
อืม
กล้วยสุกกล้วยน้ำว้าเราแหม
อืมคือว่ามันต้องกินเพื่ออยู่เนาะ
หึ
มันมันต้องกินเพื่ออยู่เอาหยังถิ่มหยังลงมันก็กินได้นี่
โอ้บักหุ่งสุกบ่กินเด้อ
ฮะ
บักหุ่งสุกบ่กิน
โอ้กินแต่กล้วย หุงสุกแช่ไว้ก็บ่กินซื่อๆเอา
บ่แล้วถิ่มให้เป็ดซื่อๆมันเลือกกินอยู่เด้จ้ะ
ติข้อยนึกว่ามันกินซุแนวแหม
อืม
ป๊าด
เห็นบ่นั่นเปลี่ยนน้ำ
คือบ่เลี้ยงโอ้มัน
เปลี่ยนน้ำมันคายฮอดหัวอาหารออกมันซื่นน้ำ
อืม
หว่านหัวอาหารลงสองกำกินเบิดแต่ว่าเราเปลี่ยนน้ำคายออก
อืม น้ำ
เสียดาย
ถ้าถ้าน้ำท่วมนี่ก็ออกเลยแม่นบ่นี่ ถ้ามีแนวปิด
น้ำขึ้นฮอดเทิงๆก็ออกเบิด
เนาะมีแนวปิดเพราะว่าเนาะ
เต้น ระเนระนาด มื้อนั้นมันมีโพดเห็นอยู่ถนนหนทางเต็มอยู่ปลาดุก
อืม
ปลาดุกมึงออกไหมออกกะช่างมันว่า
เอามาคืนบ่ กินอย่างเดียว
ออกกะช่างมันว่า
อืมใครได้กินอย่างเดียว
ปล่อยมันออก ยามมื้อคืนก็กระโดดออก
อืม
ตัวใดเหลือก็จั่งได้กินล่ะ
อืม มันต่ำเนาะ
อืม
ต้องต่ออีก
ต้องเฮ็ดสูง
แม่นต้องต่ออีก อันนั้นสิเลี้ยงหยังน่ะ
อันบ่มันแตกมันบ่อยู่น้ำแต่นี่ก็แตกแล้วบ่เอ้แตกทั้งพู้น
อืม อืม
เพราะว่ารถใหญ่เพิ่นผ่านเข้ามาแหม
อีหลี ถ้าถ้าอิฐนี่เราม้างมันบ่ มันอยู่สภาพเก่ายังสิมาต่อได้อยู่เดะเนาะ
อืม
อันนี้เรา มันต้องแตกเบิดซี้แหม ค่อยค่อยเซาะ
อัน รถใหญ่มามันสะเทือนมันเลยแตก รถเพิ่นแก่
อืม
อั่น แก่อิฐแก่หินคันใหญ่ใหญ่น่ะ
จ้ะ
มันสะเทือนฮะ มันแตกสร้างหัวมัน
เราเราเราค่อยค่อยแทะออกมาต่อมันได้บ่รึเอื้อย
มีแต่สิก่อฉาบใหม่
เออ ก่อฉาบใหม่
ก่อสูง
เฮ็ดสูงกว่าเก่าเอาเอาเฮ็ดเป็นสองเอาเลยเนาะ
อืม อืม เอาปูนเค็มมาหยามันก็อยู่
แม่นแม่น อืม
เลี้ยงส่ำนี้ล่ะไว้กิน
ข้อยเหลียวมาไกลไกลข้อยนึกว่ามันอั่นดอกหญ้าเรือนข้อยแม่นแหม พริกหยวก โอ๊ย เนาะ พื้นที่เพิ่นก็ทัดรัดเพิ่นก็เฮ็ดดีเนาะ เบิ่งสิพาไปเบิ่งคอกเป็ด อันนี้คอกเป็ดอนุบาล
โอ้ยคอกเป็ดก็บ่ทันได้เทจื้นฝนตก
เทจั่งใด ยายหนอมเลาบ่เลี้ยง
ทันได้เทปูนอยู่
ยายหนอมเลาบ่เลี้ยงเป็ดอีกบ่
ไปเลี้ยงคือกัน
ติ พู้นแหม พืชผักสวนครัวเพิ่นแหม คือดีอะ บ่ได้ซื้อเลย ซื้ออยู่ ซื้อแนวกิน ซื้อกับข้าวกับปลา โอ้ เบิ่งดูเรือนเพิ่นก็ทัดรัดแหม เพิ่นก็เฮ็ดดีดีเดะเรือนเพิ่นก็ทัดรัด อืม อุ้ย คือร้องเพลงดีแท้ คือร้องเพลงดีแท้ อืม ดีเนาะ เลี้ยง อั่น อยู่นาเลี้ยงหยังก็บ่ยังดอกยาย หมามันกิน
ฮะ
หมามันกินก็เอาเป็ดเจ้าไปหมาก็กัดแหม
ตายเบิดบ่
ตายเบิด เลี้ยงหยังก็บ่ยัง หมาร้ายร้ายบ่คืออยู่เรือนเดะ
อืมแม่น
ร้าย
ของของพ่อตาตื้นกับหมากัดเบิดหมาเล่าอันเสื้อหมูมากัดแหม
เออ แม่นแม่นหมาอั่นยายหยองนั่นแหม
อืมมันมาหากันมันมาหาเสื้อกันแล้วมันก็เห็นเป็ดก็กัดของพ่อตื้นก็ตายเบิดแล้ว
มันชวนหมู่มากัด แม่น จั่งว่า โอ๊ย เลี้ยงหยังก็บ่ บ่ยัง ก็เลย โอ๊ย บ่ต้องเลี้ยงหยังดอก บัดทีนี้ที่นอกหม้องเป็นตายังเลาก็บ่มาปล่อย เลาก็ไปเลี้ยงแต่นาอย่างเดียว
อืมเราบ่เฮ็ดคอกดีๆมันบ่อยู่ดอก
โอ๊ย เลาเฮ็ดคอกดีดีเลาก็บ่ขังบ่ปิดแหม มันสิอยู่ได้จั่งใดหมามันก็เข้าไปกินนี่ตั่ว
อืมแม่น
เลาบ่ขัง เลาปล่อย เลาปล่อย ดอกอิหยังนี่ อุ้ย เนาะ ค่ะ ไว้คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พามาเบิ่งเรือนเพิ่นก็ทัดรัดเฮ็ดดีดี แฟนเพิ่นเป็นช่างไม้ ช่างซุแนว นี่ต้นบักฮุงนะคะ อุ้ยขนุนอยู่หน้าบ้าน หนุนนำหนุนนำค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เดี๋ยวนี้มันยุคโควิดหาเงินฝืดเงินเฟืองเงินหาเงินฝืดเงินยากก็ให้มันหมานจับต้องหยังก็ขอเป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอบคุณค่ะ จบกันด้วย ปลาดุกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ฮะ